วันนี้นะครับเราจะเอาใบงาอันนี้นะครับมาเป็นส่วนประกอบหลักในการทำแพนเค้กใบงาเกาหลีครับ เริ่มจากการเตรียมไส้ก่อนนะครับเราจะใช้ขิงบดทั้งหมด1ช้อนชานะครับถ้าใครไม่มีที่ขูดขิงแบบที่พลใช้นะครับก็สามารถหั่นเป็นเต๋าเล็กๆได้เช่นเดียวกันครับนอกจากขิงนะครับเราก็จะมีกระเทียมด้วยขูดลงไปนะครับ สูตรนี้นะครับถ้าเผื่อเป็นคนเกาหลีทำเนี่ยเขาจะนิยมใช้เนื้อวัวทำนะครับคนที่ไม่ทานเนื้อหมูเราจะใช้เป็นเนื้อวัวล้วนก็ได้คนที่ไม่ทานเนื้อวัวก็ใช้เป็นเนื้อหมูล้วนได้นะครับอันนี้เป็นหอมนะครับเราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆแครอทต้นหอมคนส่วนผสมนะครับให้กระจายทั่วดีครับแล้วเราก็จะปรุงรสนะครับก็จะมีโชยุน้ำมันงาน้ำตาลทรายและพริกไทยดำครับผม ตัวไส้เนี่ยเพื่อนๆสามารถประยุกต์นะครับเปลี่ยนได้หมดเลยมันอารมณ์เดียวกับพวกไส้ขนมจีบไส้เกี๊ยวซ่าไส้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครอยากจะใส่เป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่ได้เช่นเดียวกันที่สำคัญพอใส่แล้วนะครับนวดเล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่นวดเนี่ยเดี๋ยวเครื่องปรุงรสจะไปกระจุกอยู่ตรงไหนที่เดียวนะครับพอสีของเขาเสมอกันก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วครับกลับมาดูที่ใบงานะครับใบงาเนี่ยครับเขาเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกกะเพราของบ้านเราดังนั้นกลิ่นของเขาจะค่อนข้างฉุนแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับถ้าเราดูใบงาเผินๆเนี่ยเราอาจจะเอาไปเทียบกับใบชิโซะของญี่ปุ่นที่จะเอาไว้รองพวกปลาดิบนะครับต่างๆเขาจะมีลักษณะที่คล้ายกันแต่ถ้าเราเอามาเทียบกันเนี่ยครับเราจะเห็นว่าใบงามีลักษณะที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับดังนั้นไม่เหมือนกันครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเราจะเอาใบงาเนี่ยครับมาคลุกเคล้ากับแป้งนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะการคลุกก็เพื่อว่าให้เวลาที่เราไปชุบไข่และนำไปปรุงให้สุกในกระทะเนี่ยครับไข่จะติดดีนะครับพอคลุกเสร็จแล้วเราตักนะครับส่วนประกอบกดให้บางลงครับ แล้วก็พับครึ่งครับ ลักษณะนี้นะครับ ทำซ้ำครับทำซ้ำจนหมดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่ชามกรองให้เนียนดีครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเจ้าแพนเค้กใบงาเกาหลีเนี่ยครับไปทำให้สุกในกระทะครับ ตั้งกระทะนะครับให้ร้อนนะครับน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับพอเริ่มร้อนแล้วลดไฟเพราะสาเหตุอะไรครับเวลาที่เราเอาลงไปทอดเนี่ยครับเราต้องใช้เวลานิดหนึ่งเนื่องจากว่าเนื้อสัตว์ด้านในยังไม่สุกดีนะครับเราต้องใช้เวลาด้านหนึ่งประมาณสัก2นาทีนำส่วนประกอบชุบในไข่ครับผมแล้วก็ลงไปในกระทะได้เลยครับ ในการทอดนะครับเราอย่าใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าไส้ด้านในเนี่ยยังไม่สุกให้ใช้ไฟอ่อนๆทอดด้านละประมาณ 2-3 นาทีนะครับสำหรับแพนเค้กใบงาเกาหลีของเรานะครับเราจะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มตัวน้ำจิ้มนี้ส่วนประกอบไม่เยอะทำไม่ยากเลยครับน้ำจิ้มของเรานะครับก็จะมีโชยุน้ำส้มสายชูข้าวนะครับโดยรวมรสชาติเขาจะใกล้เคียงกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่านะครับแต่เราจะใส่พริกป่นเกาหลีลงไปด้วยพริกป่นเกาหลีเนี่ยสีของเขาจะเข้มนะครับแต่จริงๆแล้วรสชาติไม่ได้เผ็ดอะไรมากมายนะครับแล้วก็งาคั่วครับคนให้เข้ากันนะครับบางคนถ้าเบื่อติดรสหวานอยากจะใส่น้ำตาลเล็กน้อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอารมณ์ของเขาก็จะคล้ายๆกับเกี๊ยวซ่านะครับแต่กลิ่นเนี่ยจะโดดเด่นกว่าเพราะว่าตัวใบงาเนี่ยก็จะมีกลิ่นฉุนแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับลองทำกันดูครับแพนเค้กใบงาเกาหลีครับ